นะครับ
สวัสดีครับ พี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มา
รางวัลชนะเลิศในการประกวดหนู
วัด บางพลีใหญ่ในนะครับหรือว่าวัดกลางนะครับพี่น้อง
นพมาศ หนูจะเอาเงินรางวัลไปทำอะไรคะ
บ่เคยมาจักเทื่อช่วงลอยกระทงนะครับ
ควรทำอะไรคะคุณครูคะ
เพิ่งมาครั้งแรกพี่น้อง
ถ้าหากว่าได้รับรางวัลชนะเลิศ
ตรงนี้เราอยู่ในวัดเราจะมีเรื่องหวยเรื่องเบอร์เรื่องอะไรมันไม่ได้ แต่เลขมันเป็นสี่ มันเป็นห้ามันเป็นสาม
อะไรนะครับและก็เพราะอะไรนะครับเพราะเหตุใด
อันนี้สถานที่ประกวด นางงามนพมาศนะครับ
เชิญครับ
หนูจะทำจากขนมปังค่ะ
อยู่ในวัดบางพลีใหญ่วัดกลาง วัดบางพลีใหญ่ในนะครับ
เพราะว่าปลาจะได้กินได้
พี่น้องดูคนเยอะเหมือนกันครับ
เพราะว่า เราจะได้เอาให้ปลากินแล้วปลาจะได้กินแบบมีความสุข
ครับผมขอเสียงปรบมือให้น้องน้ำหอมครับน้องอัชชานะครับ ลำดับต่อมานะครับ
สวัสดีแล้วก็สบายดีครับพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็ มาลอยกระทงครับพี่น้อง ชมบรรยากาศเลยพี่น้อง โอ้คนหลายครับพี่น้องอันนี้วัด บางพลีใหญ่ วัดกลางนะครับพี่น้อง กลาง คนหลายคือเก่าพี่น้องเบิ่งเอา อยู่ไสก็หลายมื้อนี้ แต่พี่น้องชมบรรยากาศรอบๆฝั่ง น้อง ประดับไฟนะพี่น้อง ชมรอบๆพี่น้อง จุดเด่นพี่น้อง
หมายเลขหกสิบสี่กับ เจ็ดสิบสามเอาไปเลย คนเดียวได้พัดลมสองเครื่อง ใครต้องการลอตเตอรี่ชุดห้าใบห้าร้อยบาทด้านขวามือนะครับ เป็นของผมเองนะ จักรยานยังเหลืออีกสิบกว่าคัน นี่ด้านหลังยังอยู่
สวยงามครับพี่น้อง ภาพภาพ
เบอร์หนึ่งของท่านออกแล้ว วันนี้คุ้นเคยคุ้นเคยเบอร์อะไรจะมาไม่ดู เบอร์หนึ่ง อ่าเบอร์หนึ่ง ต้องบอกเบอร์แล้วเดี๋ยวกุญแจมันจะสลับกัน เบอร์หนึ่งสีแดงอารมณ์อ่าเงินห้าร้อยบาทสีแดงสีแดง เบอร์หนึ่งสีแดง ดูจักรยานเบอร์หนึ่งสีอะไร เพราะเดี๋ยวกุญแจมันจะสลับกัน ถ้าสีแดงของท่าน ทุกคนทุกดูนะ